บริหารนายแบบมันเหนื่อย คุมเวลาเหนื่อย สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้นักเรียนช่าง ลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ จะเรียน ตัดผมรองทรงสูงไถขาวนวลกลืนกัน วิธีการไถขาวนวลกลืนนะครับมีหลายวิธีแต่วิธีที่ใช้กันตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ย เอาแบบง่ายๆนะครับเราจะกำหนดความขาวนะครับ แค่1เซนหรือว่า1ข้อนิ้วนะครับ วันนี้ผมจะสอนผ่านนักเรียนช่างละไมชัยนาทนะเจ้าของผลงานชิ้นโบแดงแล้วก็ให้นักเรียนช่างกี้ราชบุรีแล้วก็ช่างบอม ช่างบอมอะไรช่างบอมชัยภูมิเนี่ยมีชัยนาทกับชัยภูมินะนี่มาไกลเลยราชบุรีเศรษฐีราชบุรีปลอมตัวมาเรียนวิธีการกำหนดความขาวนะครับง่ายๆละไมเดินมานี่
ครับ
เราจะกำหนดความขาวขึ้นไปเท่าไหร่
หนึ่งนิ้ว
แค่ ปัตเตอร์เลียนมา ดู
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เปิดเครื่อง
ดิ้นได้อยู่
เราจะใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านอะไรด้านซ้ายเนี่ย
ครับ
ขึ้นไปเอามือซ้ายแตะหัวไว้นิดหน่อย จับกุมหัวไว้ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนด้านซ้าย
ครับ
ใช้ไปนะ เห็นไหมหนึ่งข้อนิ้ว เขาเรียกว่าตั้งฐานขาว ใช่ไหมคะ
ครับ
พับหูลง หลังไปหูตรงบนมือหูมันต่ำอยู่ตลอดขึ้นไป คอแค่นี้ ทีนี้ก็กดหูลง ขึ้นไปเท่าไหร่
หนึ่งนิ้วครับ
1 เซน
หนึ่งเซน
หรือว่า1ข้อนิ้วเนี่ย
เนี่ยหนึ่งข้อนิ้ว
ไปทำไปรอบหัวเลย ตวัดขึ้นมาเลยครับ นั่นแหละไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าเฟดต่ำ ยังมีเฟดกลางเฟดสูงอีกนะ อันนี้ก็เรียกว่า low fade ไปเลยครับ นั่นแหละไป นะ มองจากดาวอังคารมาก็คือ อะไร1ข้อนิ้ว นะตั้งฐานขาวเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้ว basic แล้ว นะ นั่นแหละ เอาแม่นๆนะแม่นๆนะหัวหุ่นมีน้อยด้วย ผมไม่ได้เอาหัวหุ่นเป็นหมื่นหัวมาให้พวกเธอตัด พร้อมๆกันไม่ได้นะ เพราะเราต้องออกไปหาหัวหุ่น Step 1กำหนดความขาว step 2อะไร step 2ตรวจสอบก่อนครับพี่น้อง ว่าซ้ายขวาเนี่ยมันสูงเท่ากันไหมจอนซ้ายขวาสูงเท่ากันไหมหลังใบหูสูงเท่ากันไหมดูให้ balance เห็นไหม ช่วงก็ตรวจสอบว่าไงละไหม ว่ายังไง
เท่ากันครับอาจารย์
เท่ากันแล้วใช่ไหม
ครับ
ทีนี้จะทำยังไง ผมอ่ะ มันหนาอยู่เนี่ยถ้าเราไปอะไร ไปใช้อะไร 0.25 เนี่ยลบเส้นเนี่ยมันไม่ค่อยไป เพราะผมมันหนาอยู่
0.2 ก็ต้องโยกเป็น
เนี่ยถ้าเป็น 0.25 เนี่ย มันยังหนาอยู่ ผมแนะนำให้ ถอยสุดเลยเป็น 0.5 หลักเดียวกันง่ายๆเลยตวัดขึ้นไปเท่าไหร่อีก1เท่าไหร่
อีกหนึ่งข้อนิ้ว
1 ข้อนิ้ว ไป ลุยเลย อีก1ข้อนิ้ว เราทำนวนก่อนนะแล้วค่อยมากลับมาลบเส้นอ่ะ หลักเดียวกับทรงอะไรทรงนักเรียนเลยการไล่เฟียดง่ายๆ ตวัดขึ้นไปเลยตวัดชั่วเดียวให้มันได้เลย มันจะซ้ำบ่อยเอางี้ดู เนี่ยไปเลยเนี่ยเห็นไหม ขึ้นไปเท่าไหร่เท่าไหร่ตอบ
หนึ่งข้อนิ้ว
ไป นั่นแหละไป ไปเลย มันจะติดปัญหาก็ติดเรื่องอะไรการลบเส้นใช่ไหมการไถนวลคืนนี่แหละไอ้เรื่องซอยพวกเธอก็ทำกันได้หมดแล้ว ค่อยๆทำไป เสร็จยัง
ครับ
เอา ทีนี้เธอจะลบเส้นใช่ไหมเนี่ยเห็นเส้นไหมเนี่ย ถอดเท่าไหร่ครับ ให้เขาตอบไปสิเธอ
0.25
ตอบ
0.25ครับ
ตวัดเลยเอา ใช่ไหมเนี่ยเส้นอยู่นี่เห็นเส้นไหม
ครับ
ตวัดนิดเดียว เพื่อนอน ต้องใช้คู่กับแปรงนะเพราะว่าจะเริ่มเคลียร์ริ่งแล้ว บีเอาไว้ก่อน ตัดลบเส้นไปแล้วก็แปดแปรงปัดสีผมไป เส้นหายไหม
หายครับอาจารย์
มันจางใช่ไหม
ชับจาง
นั่นแหละไปเร็วๆเร็วๆก้าวขาไป นั่นแหละ เราไปอะไรลบเส้นเพื่อให้มันคอนเน็กกับอะไร ไม่ใช่ตรงนี้เป้าหมายที่เราจะวางคืออยู่ใต้เส้นเนี่ยวางใต้เส้นแล้วตวัดขึ้นไป นิดเดียวสักครึ่งเส้นเนี่ยจำได้ไหม
ครับ ครึ่งเซน
ไม่ใช่จะไปวางที่ชัยนาทเนี่ยมันไกลไปมันเสียน้ำมันรถน้ำมันมันแพง ไป นั่นแหละ ไป อันนี้คือหลักง่ายๆคือไล่การตัดเฟียดขาวนนคืนจำไว้ตลอดชีวิตว่า ตัดจากสั้นไปหายาว ใช่ไหมจากฟัน0แล้วขึ้นเป็นฟัน 0.2 แล้วก็ 0.5 แล้วก็อะไรเบอร์ 1เบอร์ 1ครึ่งเบอร์ 2แต่วันนี้ผมจะ ให้ละไมโชว์ ด้วยการสไลด์หวีขึ้นไปเลย ไม่ต้องใช้รองฟันแล้ว หรือยังไงหรืออยากจะให้ใช้รองฟัน
แล้วแต่อาจารย์ครับ แล้วแต่อาจารย์สั่ง
โอ้ถ้าเป็นผมก็งานหวีอย่างเดียวไม่มีรองฟันหรอกวันนี้ เอามาเดินมา เอามาดู วิธีการสไลด์หวีง่ายๆเนี่ย สไลด์หวีขึ้นไปเลย ขึ้นไปประมาณนี้ขอบทรงอยู่นี่นะ สไลด์หวีขึ้นไปเลย เนี่ย ขึ้นไปเลยไหมเนี่ย เลี้ยวซ้าย ตรงๆแล้วก็อะไรเลี้ยวขวา โอเคไหม เราได้จัดการปีกขอบทรงไปในตัวเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ขึ้นทรงได้หวีแล้วมันจบไง ไม่ต้องมากลับมาวกมาใช้รองฟันเนี่ยปวดหัวเนี่ย เอียงหวีใช่ไหม แล้วก็มีนอนหวีสไลด์ขึ้นไปเงี้ยแอบดูกระจกเห็นไหม เห็นไหม จุดที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้หนึ่งอยู่ที่อะไร
สอง
สองเนี่ยสไลด์ถือขึ้นไปเลยเนี่ย มุมกล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่
อืม
เข้าใจไหม
สาม
โอเคไหม
สี่
ค่อยๆเอียงหวี จบงานไวไหม ไปต่อเลยครับต่อเลย คุณก็ดูต่อเลยครับ สไลด์หวีขึ้นเลยครับใช้หวีด้านไหนครับ ใช้ด้านถี่ครับ ฝากไว้ เนี่ยยกลอยโอเคไหม ที่หวีลงเอา ไปเลย ไปทำไป ทำไป ความสูงของกรอบทรงต้องอยู่ระดับไหนครับ เหนือไปหูนะครับ
เหนือใบหูครับตัวนี้
เอาคุยเลย
ครับ
ตัวนี้ยังเข้มอยู่เลยไปอีกเอียงหวีเข้าไป นั่นแหละฮะ ลืมได้ก็ลืมไปก่อน รองฟันอ่ะให้ใช้หวีเยอะๆเดี๋ยวลองฟันเดี๋ยวเราไปใช้กันที่หน่วยดีกว่า จวดจ้าจวดจ้าจวดจ้าเลยฟึบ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  เห็นได้ข่าวว่ามีคนเกษียณอายุราชการเยอะเดี๋ยวจะไปจัดการเลย
อะไรวะ
มัน นั่นแหละ นั่นแหละ พอก่อน ตรงนี้เราจะจัดการไปเลยเนี่ยที่มันยังเข้มๆอยู่เนี่ย ถอยมา 0.25 จับหัวแตะหัวไว้ มือ จับหัวไว้เดี๋ยวจับตัวนี้มันยังเข้มอยู่ไหมเนี่ยตวัดขึ้นไป 0.5 0.5 ครับถอยสุด คืนไหม
คืออะไรครับ
เนี่ยดำอยู่ แทง
อืม
โอเคไหมพอ เดี๋ยวมันจะเกินงามต่างกันไหมระหว่างเนี่ย ขาวนวลกลืนตัวนี้มันมีแต่ขาวกับดำเอาใหม่ สไลด์ขึ้นไปเลย สไลด์ขึ้นไปเลยหรือไม่ก็แนบยกลอยกำอยู่แค่นั้นแหละ ทำให้มันได้เมื่อวานก็นั่งตบยุงกันทั้งวันเลย ทำไมไม่ได้ตัดพยายามหาหัวหุ่นมาตัดให้ได้วันละ2 หัว นั่นแหละ ถ้าเธอใช้หวีคล่องแคล่วชำนาญเนี่ยลองฟันเนี่ยโอ้ยไปชะโงกดูเขาก็รู้เรื่องว่าเขาใช้เบอร์อะไรตัด ขึ้นยังไง ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดนึง ตัดไป ซ้อมให้หนัก รองทรงสูงไถขาวนวลกลืน รองทรงกลางไถขาวนวลกลืนและรองทรงต่ำ ไถขาวนวลกลืน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า low fade นะสำหรับรองทรงต่ำ รองทรงกลางไถขาวนวลกลืนภาษาอังกฤษเรียกว่า medium fade นะครับกลางกลาง ถ้ารองทรงสูงไถขาวนวลกลืน เขาเรียกว่า high fade มีคนถามมาอีกว่าใครมาตั้งชื่ออะไรเอากับภาษาอังกฤษภาษาสากลเป็นอย่างนั้น ใครไม่ได้ผมช่างใหญ่ไม่ได้ตั้งหรอก ฝรั่งเขาตั้งมาอย่างนั้น สไลด์ขึ้นไปอีกผมด้านหลังไปหูด้านซ้ายอ่ะ มันยังต่ำอยู่ นั่นแหละเอาที่ไปเรียนแบ่งผมเลย เนี่ยมีเวลาอีกชั่วโมงนึงเขาก็หนีไปแล้วคนสอนเธอ นั่นแหละ ลบเส้นด้วย 0.25 ทำนวณด้วย 0.5 มันก็มีแค่นั้นแหละ แล้วก็ใช้หวีสไลด์ขึ้นไปเลย เชื่อม connect เข้าใจไหมช่างบอม ช่างบอมเข้าใจยังไง
กำหนดความขาวหนึ่งข้อนิ้วก่อนกำหนดความขาวหนึ่งข้อนิ้วเสร็จปั๊บพอกำหนดความขาวมันจะมีเส้น พอมีเส้น
ไปนู้นไปนู้น
พอมีเส้นเสร็จปุ๊บเราก็โยกเป็น 0.5 ครับตวัดนวลก่อนพอตวัดนวลปุ๊บพอได้ความนวลเสร็จปุ๊บเราค่อยลบเส้นด้วย 0.225 ครับใช้
เราก็ลบเส้นเป็น 0.5 0.2
.25 แล้วก็ 0.5
0.25 แล้วก็ดันด้วยเบอร์หนึ่งเพราะเราจะตัดสั้นไปหายาวเบอร์หนึ่งเบอร์ 1.5 ครับผม
ใช่ หรือเบอร์2
หรือเบอร์สองข้างบน
หรือจะสไลด์หวีขึ้นไปเหมือนช่างละไมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับครับผม
ผมต้องการให้ลดการใช้รองฟันให้เยอะที่สุด ตรงนี้มันยังไม่สวยเลยเราใหม่เอาใหม่ ไปนู่นมุมกล้องอยู่นู่น
เราว่า
ตรงเนี้ย
เออ กูทำงานกูอยู่นี่ไงอยู่ร้านตัดผมเอ้าแล้วมึงไม่ทำงานไง
แนบ ยกลอย
เออ
เอาทำไป
เออ อยู่ห้อง
เธอก็ดูเลยว่าข้างขวาเนี่ยมันขึ้นมันต้องประมาณหนึ่งหน้าหวีวัดจากความขาวอ่ะ
แล้วนี่มึงอยู่ไหนเนี่ยวันเนี้ย
คือมุมกล้องประมาณนี้
เย็นเย็น
นั่นแหละ
มึงจะเข้ามาเอาอะไรเออ
นั่นแหละ
อืม
แนบยกลอย สันหวีอ่ะชิด สันหวีชิดตรงบริเวณจุดขาวเนี่ยใช่ไหมที่เรากำหนดความขาวไว้สันหวีต้องอยู่นี่ไม่ใช่ชิดตีนผมนะสันหวีต้องอยู่ตรงนี้
เอาวันนี้มึงหยุดเหรอมึงได้
สันหวีต้องอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เอาไป ตัดไป เอามาสอนเลย ช่างกี้ว่างแล้ว เดี๋ยวก็จะหิวข้าวเลยนะเห็นไหมพอจะเริ่มเตรียมหัวหุ่นเตรียมแล้วโอ้ยบ่ายโมงหิวข้าวแล้ว นั่นแหละไปขึ้นไป นั่นแหละไป มุมกล้องขยับมาอีกชอบซูมเข้าไปอีกประมาณนี้ เขาถึงจะเห็นว่า ช่างละไมเขาเอียงหวีหรือว่านอนหวี เขาจะเก็บนวลยังไงทำนวลยังไงคืนยังไง ลบขอบยังไง เห็นไหมมองมาจากชัยนาทจะมีความอะไรมีแต่ขาวกับดำ นั่นแหละ แอบดูกระจกด้วย เอาจะลบยังไงจะทำนวลยังไงถอยด้วย 0.5 ดิ นวลยัง
นวดแล้วครับอาจารย์
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
พออยากจะเหินพอแล้วตรงนี้สวยแล้วพอแล้วเดี๋ยวตรงนี้ไง เดี๋ยวเธอเหลาขึ้นไปเรื่อยเปื่อย สูงทรงมันก็สูงไปเรื่อยอีก มันจะไม่จบสักที นั่นแหละ ตรงขมับมันดำอยู่ทำไม พอแล้วเอาหวีปลายหวีปลายหวี ตรงนี้เนี่ยมุมกล้องก็ต้องมานี่ทับเนี่ย จะได้เห็นชัดๆนั่นน่ะ ง้างหวีกลับทุกจังหวะนะ นั่นแหละ นั่นแหละจะได้ หมดห่วงสักที สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมกทมนะครับรับสอนตัดผมชายตัวต่อตัวขอบคุณช่างละไมชัยนาทขอบคุณ แฟนคลับ FC ที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ช่างใหญ่นะ ก็ประชาสัมพันธ์เลยครับวันที่ ทุกวันเสาร์นะ8 โมงเช้าถึงเที่ยง ไปตัดผมฟรีกับลูกศิษย์ช่างใหญ่ได้ที่วัดหนองใหญ่นะ และ ที่วัดหนองบัวชีก็จะเริ่มวันที่ 9 นะครับ สิงหาคม 2566 นะ เราจะไปตัดผมฟรีให้ ชาวบ้านกันที่วัดหนองบัวชีนะ มีวัดหนองใหญ่กับวัดหนองบัวชีแหละนะอย่าสับสนนะ มีสองหนองนี่แหละหนองใหญ่กับหนองบัวชีจำให้ได้ นะครับช่างใหญ่ก็พาลูกศิษย์ไปดูสถานที่ตัดแล้วนะครับไปรอได้ นะถ้าอยากจะเรียนก็ มันมีค่าเราเรียนมีค่าหัวหุ่นในแบบนะแล้วก็ค่าอุปกรณ์ด้วยช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะ วันนี้ลาไปก่อนทางนี้ครับทางนี้ ครับช่างใหญ่ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อาจารย์รีบจบ
มันจะมีอยู่ประมาณ
เก็บตรงนี้หน่อย
ใช่ไหมที่เรารู้กันใช่ไหม ที่ต่ำ
เยอะ
ใช่ไหมอันนี้คืออะไร
พี่ข้างหน้าพี่ไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมกันขอบให้พี่
แล้วตรงนี้อะไร
บอมดูสิโอเคยัง